หมอสวัสดีครับ คือช่วงนี้ผมมีปัญหานิดหน่อยอะครับหมอ
งั้นคนไข้ลองเล่าให้หมอฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
คือเวลาผมขับมอไซค์ไปไหนมาไหนอะผมจะชอบได้ยินเสียงด่าตลอดเลยอะครับหมอ
อาการนี้น่าจะนอนน้อยนะหมอว่า
อืมผมว่าไม่ใช่อะ
อืมงั้นรอหมอแป๊บหนึ่งนะ หมอคุ้นหน้าเรามากเลย
เฮ้ยนั่นผมนี่
หมอว่าแล้วใช่คุณจริงด้วย ตัวตึงกันน็อกแดง
เฮ้ยขับรถย้อนศรแล้วมาเฉี่ยวผมอ่ะกลับมานี่ก่อน
คนเขาแชร์คลิปคุณกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคุณรู้ตัวไหม
นี่จอดที่คนพิการตึงจังครับตึงจังครับ
เฮ้ยพี่นี่มันทางเท้านะเนี่ยพี่มาชนผมอ่ะ
เอาก็คุณเดินไม่มองทางเองอะ
เฮ้ยแทบทางมาเลยเย่ว่ะ
เนี่ยหมอเสียงด่าแบบนี้เลยหมอผมจะเป็นอะไรไหมอะหมอ
อืม คนไข้อะปกติดีแต่คนไข้อะ ขับรถไม่มีมารยาท จอดรถไม่ถูกที่ขับขี่ไม่ถูกทาง ชาวบ้านอะเขาเดือดร้อนกัน
โอ้ยหมอจะไปรู้อะไรทางไหนที่มันเร็วเราก็ไปทางนั้นดิเราจะไปทางอื่นให้มันเสียเวลาทำไมจริงไหมโอ้คนเดินมาแล้วก็
ยุ่ง
แล้วหมอจะตบตรงนี้เพื่ออะไร
ก็ทางไหนที่มันเร็วก็ไปทางนั้นไม่ใช่ไง
เอ้ยหมอจะเอางี้ใช่ปะจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอขอโทษหมอขอโทษ
เออครับครับหมอ
งั้น ลองทำตามหมอบอกนะ ลองใช้มารยาทไทยแล้วไปลุยกันเลย ช่วงแรกมันอาจจะยากแต่ถ้าเราทำพลาดก็ลองยกมือไหว้ขอโทษดู เมื่อเราได้พูดคำว่าขอโทษแล้วจากนั้นก็ค่อยๆปรับตัวและแก้ไขพฤติกรรมให้ดีขึ้น
จุย เอ้าสวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับคนไข้เป็นไงบ้างช่วงนี้ได้ยินเสียงด่าอยู่ไหม
อืมไม่ได้ยินแล้วครับเออหมอว่าแต่ค่ารักษานี่เท่าไหร่ครับ
อืมไม่ต้อง จอดรถให้ถูกที่ขับขี่ให้ถูกทางใครก็ทำได้ฟรี แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาหาหมอด้วย
ส่งเป็นรอยยิ้มความเข้าใจให้เป็นวิถีไทย ให้เป็นภาพที่งดงามตลอดไป